The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town.
สงกรานต์ปีนี้วันที่ 14โฟโต้อายุ 5 ขวบแล้วครับ
เย้
Happy birthday to you
โอ้
โอ้
เก่งจังเลย
เก่งจังเลย สด
ครับ โอ้ย่าขอให้โฟโต้แข็งแรงแข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณพ่อกับคุณแม่นะครับเป็นเด็กดีของย่าด้วยนะ
ครับพนมมือพนมมือรับพร
รักย่าด้วยนะคร
พนมัมือรับพร
บ แล้วทำยังไง
ไม่ใช่เต้นพนมมือรับพรลูก ว่า
เออ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพ่อ นะครับ
วันนี้โฟโต้อยู่ที่ไหนครับ
พ่อนาเจคร
วันนี้โฟัโต้มาทำอะไรที่บ้านอาเจครับ
บ เล่นสงกรานต์ค่ะ
โอ้โฟโต้มีคำอวยพรอะไรให้เพื่อนๆไหมครับ
นี่ครับ
ว่าไง
เพื่อนๆสุขภาพดีร่างกาย ขอให้มีกล้ามโตๆนะคะแล้วก็ลูกหล่อด้วยนะคะ
ลูกหล่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ กินนมจืดเยอะๆนะครับ
จะได้อะไรครับลูก
จะได้โต
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
โตสุขภาพร่างกายแข็งแรงเยอะๆ
โอเค โฟโต้ไปเล่นก่อนนะครับ
ต้องขอไปเล่นกันนะคะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! The wheels on the bus. Yeah!
On the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah! People on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. Yeah! The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. พัดลม Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ตอนนี้โฟโต้ก็อายุ 5 ขวบแล้วนะครับพมันก็ขอให้โฟโต้มีความสุข น่ารักน่ารักนะลูกเป็นเด็กฉลาดฉลาดนะครับ
เป็นเด็กดีนะคะ
เด็กเลี้ยงค่ะ
เป็นเด็กคนเก่งของพ่อกับแม่นะครับ
สงกรานต์ปีนี้วันที่ 14 โฟโต้อายุ 5 ขวบแล้วครับ
เจ
Happy birthday to you.
โอ้
โอ้
เก่งจังเลย
เก่งจังเลย ว้าดีใจไหมครับลูก
ดีใจครับ
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
โอ้ยเมื่อเช้าก็ได้ของขวัญไปแล้ว เมื่อเช้าได้ของขวัญไปอะไรไปครับ
ระวังครับครับ
เออ
ได้อะไรนะ
รถบังคับครับ
โอ้เก่งจังเลย
เย้
ย่าครับ
ครับ โอ้ย่าขอให้โฟโต้แข็งแรงแข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณพ่อกับคุณแม่นะครับเป็นเด็กดีของย่าด้วยนะ
ครับพนมมือพนมมือรับพร
รักย่าด้วยนะคร
พนัมมือรับพร
บ แล้วทำยังไง
ไม่ใช่เต้นพนมมือรับพรลูก ว่า
อะไรอ่ะ
เอากินเค้กของโฟโต้ดิอร่อยหรือเปล่า โหเค้กช็อกโกแลตด้วย
ตั้ม
อร่อยมากเลย ช็อกโกแลตนะหวานนี้แบบนี้
ขอบคุณค่ะคนเก่งของพ่อเป็นเด็กน่ารักน่ารักนี้ไปตลอดนะครับลูก มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคนเก่งของพ่อเย้ ต่อไปให้ใครต่อไปให้ใคร
แม่
ขอบคุณค่ะขอให้โฟโต้แข็งแรงเป็นคนด
ไม่ต้องเดินไปไหนเลยีอ่ะ
ไม่ต้องเดินไปไหนเลยใช่เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
<laughs>
รักโฟโต้นะคะ
ครับ
จุ๊บจุ๊บ
ใช่ไหม
อ่ะโฟโต้กินกับแม่อ่ะ
เย่ ครับไม่ พวงมาลัยนี่นะ
ขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
<laughs> ครับพวงมาลัยพวงละพันแล้วกันนะ ขอแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับจับด้วยกันจับด้วยกัน
อืม
ขอพร
แม่ขอให้ลูกรักกันนะลูกดูแลกันก็ให้ดูดีๆ
อืม
สิ่งไหนดีๆก็แนะนำกันนะลูกนะ
ครับ
ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต
ครับ
โฟโต้ก็เป็นคนดีสำหรับพ่อแม่นะลูกนะ
เออ
สาธุ
พอแล้ว
เออหมดเลย
อุ้ย
เจอสิ่งดีนะลูกนะ
เปียก
สาธุขอลูกแม่เจอแต่สิ่งดีนะลูก
สาธุสาธุสาธุ
ชี้อ่ะไม่เห็นชี้เปีย
ทำอะไรเจอแต่สิ่งดีๆนะลูกนะ
ครับ